สวัสดีครับ LUNG TOR PAKIN FOOD TRAVEL วันนี้มานำเสนอวัตถุมงคลนะครับ วันนี้มานำเสนอเหรียญยอดนิยม อของจังหวัดสุรินทร์นะอันนี้เป็นเหรียญจอมสุรินทร์นะ เหรียญจอมสุรินทร์เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะสร้างในคราวเดียวกับสร้างพระประธานประจำจังหวัด อของจังหวัดสุรินทร์เมื่อปีสองพันห้าร้อยสิบสามนะ ดำเนินการโดย ท่านพลตำรวจตรีวิเชียรศรีมันตาผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ในขณะนั้น สร้าง เขาว่าเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญที่ยอดนิยมอีกเหรียญหนึ่งของจังหวัดสุรินทร์นะฮะ ปลุกเสก ที่วัดบูรพารามอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสาม โดยมีเจ้าวาดสมัยนั้นก็คือ หลวงปู่ดุล อตุโลฮะ อตุโลเป็นประธานนะ มีเกจิสายอีสานและเกจิดังทั่วประเทศนะเข้าร่วมพิธีเพราะว่าท่านผู้ว่า ก็ได้อัญเชิญอ่า เชิญพระเกจินะฮะมาร่วมปลุกเสก ข้างหน้าเป็น ลักษณะเหมือนเป็นศิลปะ ทางลพบุรีนะ ปางสมาธิ ทรงเครื่องอลังการแบบกษัตริย์ มีทรงหมวกจีโบนะประทับนั่งบนบัวคว่ำบัวหงายนะฮะ แล้วก็ รอบๆก็มีอักขระเป็นภาษาขอมว่าอสังวิสโลปุสะผู้พระแล้วก็มะอะอุอยู่ข้างล่างนะครับ ด้านหลังนะเป็นเหรียญ ด้านหลังก็จะเป็นเหรียญปาอ่าด้านหลังก็จะเป็นปราสาทนะฮะ เป็นปราสาท ก็มีลักษณะสวยงามข้างหลังก็จะเขียนว่าที่ระลึกสร้าง พระประจำจังหวัดสุรินทร์นะครับ ยี่สิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสิบสามนะให้ดูลักษณะเหรียญ ก็มีการสร้างนี้ก็ ใช้ฉนวนหลายที่นะที่เอารวมลงกันมามีฉนวนหล่อพระกิ่งต่างๆเช่นพระกิ่งนเรศวรเมืองงายจังหวัดเชียงใหม่ พระกิ่งเอกาทศรสพระกิ่ง รอดพยันตรายวัด พันอ้นจังหวัดเชียงใหม่ ฉนวนพระกิ่งยุทธหัตถีวัดป่าเลไลจังหวัดสุพรรณ ฉนวนกิ่งพระหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง ก็มีประวัติมากมายนะฮะเขาบอกว่าเหรียญรุ่นนี้ก็มีประสบการณ์นะฮะ แคล้วคลาดปลอดภัยและเป็นเหรียญยอดนิยม ของจังหวัดสุรินทร์ ก็ มานำเสนอในส่วนที่ พอแนะนำได้นะฮะกรอบตัดด้านข้างเป็นอย่างนี้นะฮะให้ดู ให้ดูลักษณะเหรียญ ให้ดูด้านหน้าความคมชัดของเหรียญนะฮะ ส่วน รายละเอียดตำหนิก็ลองไปหาดูใน ใน YouTube นะฮะมีคนสอนอยู่ว่ามีตำหนิตรงไหน แต่ ดูคร่าวๆกันแล้วก็น่าถ้าคนเล่นพระก็น่าจะรู้ว่าเหรียญนี้ งดงาม ติดเบอร์หนึ่งได้เลยครับสวยงามมาก พอดีผมได้มาพร้อม กรอบเงินเนี่ย ได้มาพร้อมกรอบเงินพอดี ก็ ดีใจที่ได้เหรียญนี้มาก็ ชอบมากครับ ก็ ให้ดูเหรียญนะฮะ นี่ความสวยงามของเหรียญ เหรียญจอมสุรินทร์นะฮะ รุ่นนี้ก็สร้างพร้อมพระกิ่งจอมสุรินทร์ด้วยฮะ พระกิ่งนั้นก็ราคาแพงมากนะฮะ เหรียญนี้ก็ ระดับ อืม เกือบหมื่นนะ บางที่ก็เล่นเป็นหมื่นนะผมก็ไม่รู้ราคาจริงๆว่าเท่าไหร่ ตีราคาไม่ถูก แต่มีคนเล่นหากันอยู่นะฮะ ก็ ไงก็ถ้าเจอก็ขายหลักพันไว้ก่อนนะครับ <laughs> โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้านะฮะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ LUNG TOR PAKIN FOOD TRAVEL กิ่งอ่าเหรียญจอมสุรินทร์นะนี่ให้ดู ให้ดูเหรียญความคมของเหรียญ นี่ตรงนี้ตรงนี้ รูเจาะปิ้นตั้งนะฮะ ด้านหลังนะฮะ สวยงามมาก สวัสดีครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ